สิ่งที่คนอื่นนะคะยำเกรงในตัวคุณ นะคะ สิ่งดีน้อมรับ สิ่งไหนไม่ใช่ขอให้กดข้ามและปล่อยวางนะคะ ถ้าใช่ดวงของคุณก็ไปต่อ แต่ถ้าไม่ใช่ก็กดข้ามไปได้นะคะ มาดู ว้าว The Devil เกิดขึ้นนะคะ The Devil มาเนี่ยนะคะ คุณเองน่ะอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ลึกลับนะคะ ดูมีพลัง ดูมีอำนาจนะคะ ดูมี ความรู้ความสามารถนะ ดูเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดนะคะให้กับผู้คนที่ได้เห็นนะคะ ความที่เป็นตัวตนของคุณนะคะ ส่งผลให้คนที่เข้าหา คนที่มองดูคุณนะคะ รู้สึกว่าการที่จะเข้าหาคุณไม่ใช่เรื่อง ง่ายๆนะคะ กับประมาณว่าคันสิเข้าไปก็ต้องแบบว่า ต้องรู้จักคุณให้มากพอก่อนนะคะ ว่าจะเข้าหาด้วยวิธีไหน มาแบบไหน เพราะตัวของคุณนะคะ เป็นคนที่มีออร่า เหมือนคล้ายๆว่าขอพูดว่าพลังอำมหิตนะคะ <laughs> พลังอำมหิตอยู่ในโตนะคะ กับบ่ได้ฆ่าใคร <laughs> ไม่ได้อะไรกับใครนะคะ แต่มองดูแล้วเหมือนคนเขายำเกรงอย่างเสียเนาะจ้ะเนาะ ทีนี้แม่หมอขออนุญาตก่อนนะคะ มาดูไพ่ใบต่อไป ว้าว ขึ้น10เหรียญมานะคะ ขึ้น10เหรียญมานะ มองว่าตัวของคุณนอกจากที่จะมีพลังอำนาจ แสงยานุภาพอำมหิตแล้วนะคะ <laughs> ยังเป็นคนที่มีวาสนา มีบารมีนะคะ มี ความมั่งคั่ง นะ มีเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนะ จาก สิ่งที่ เขาได้เห็นคุณนะคะ คนที่อาจจะรู้จักหรือไม่รู้จักคุณก็แล้วแต่มองมาเนี่ย เหมือนว่ามีเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะทีนี้มาดูต่อ แล้วสิ่งไหนบ้างนะคะ ที่คนเขายำเกรงคุณเกรงใจนะคะ มองว่าคุณเป็นคนถึงแม้จะอีกด้านนึง คุณเป็นคนที่ อาจจะคิดบวก แต่ว่าบุคลิก ของคุณนะคะ ภายนอกอาจจะดูทรงพลังดูมีอำนาจดูแบบลึกลับ แต่ว่าคุณเป็นคนที่คิดบวกนะคะ คิดแบบ ไม่ได้คิดแค่เรื่องราวของใกล้ตัวนะ คือมองไป มองโลกในแง่บวกนะคะ เป็นคนโพสิทีฟ เป็นคนที่คิดการไกลนะคะ สร้างสรรค์แต่สิ่งดีๆนะคะ ทีนี้ จากหน้าไพ่ขึ้นมานะคะThe Lovers เกิดขึ้น แม่ต้องปิดก่อนนะคะ ทีนี้ สิ่งที่คนภายนอกนะคะยำเกรงหรือว่าเกรงใจนะคะ คุณน่ะเป็นคนที่ถึงแม้จะดูแบบนั้น ดูเป็นคนที่พูดจาห้วนห้วน เอาแต่อกแต่ใจบ้างเป็นบางที แต่ว่าคุณนะคะ ถ้าได้คบจริงๆแล้วเป็นกัลยาณมิตรที่น่ารักนะคะ มีความสดใสในตัวเลยทีเดียวนะจ๊ะ กับว่าได้ยิงเหมือนบุคลิกภายนอกนะคะ แต่คนเขาเกรงใจนะ คุณเป็นแบบนี้นะจ๊ะ แม่หมอมองว่าก็เป็นแบบนี้ก็ดีนะคะ คนภายนอกรู้สึกเกรงใจ รู้สึกให้การเคารพ ให้การนับถือคุณนะจ๊ะ ด้วยบุคลิกของคุณด้วยแหละ แต่เอาจริงๆ คุณก็รู้จักแบ่งแยกได้นะคะกัลยาณมิตรแบบไหน คนไหนที่ให้เข้าใกล้ได้หรือเข้าใกล้ไม่ได้ลักษณะนี้นะจ๊ะ ว้าว บอกเลยว่า ก้าวไม้เท้าขึ้นมา ตัวตนของคุณที่แท้จริงนะคะกับมองว่า สิ่งไหนที่ สามารถทำได้ช่วยเหลือได้คุณช่วย นะคะ กับผู้คนที่อาจจะมาหาคุณนะคะ หรือ สิ่งไหนที่มองแล้วมันเป็นภาระคุณเยอะช่วยไม่ได้ คุณก็จะบอกแบบตรงๆไปเลยนะคะว่า สิ่งไหนที่เขาช่วยได้ก็ช่วยช่วยไม่ได้คือบอกปฏิเสธให้รู้ไปเลยแบบนี้นะคะ คุณก็ระแวดระวังตัวเองเหมือนกันนะคะ บอกเลยว่าตัวของคุณเองจริงๆอ่ะคุณก็เป็นคนที่เข้าสังคมได้ดีนะคะนะผู้คนเลยยำเกรงให้ความเคารพให้การนับถือให้การแบบช่วยเหลือคุณอยู่เนืองๆนะคะเพราะว่าคุณเป็นคนเข้าหา คนเก่งรู้จักวางตัวนะทำให้ผู้คนเนี่ยยำเกรงรู้สึกแบบว่าอยากให้ความเคารพให้การนับถือ เป็นคนที่ทรงพลังทรงอำนาจนะคะ ก็ง่ายๆว่า <laughs> ราศีจับจังสีเนาะจ้ะ คราวนี้มาดูบทสรุปนะคะ จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะคะ แม่หมอมองว่า6ดาบเกิดขึ้น คุณนะคะสิบ่ค่อยยึดติดกับอดีตนานๆนะคะสิ่งไหนที่ไม่ตอบโจทย์ คิดว่าคุณสิปล่อยวางเลยคือสิบ่หัวซาบ่สนใจแล้วก็คือว่าช่วยเหลือได้ก็ช่วยแต่ช่วยไปแล้วยังมาจู้จี้กับคุณอีกยังมาสร้างภาระความเดือดเนื้อร้อนใจให้เนี่ยแม่หมอมองว่าคุณตัดไปเลยนะคะสิแบบว่า ตัดเยื่อไม่เหลือใยนะคะ คุณสิเป็นคนจังซี่นะคือช่วยก็คือช่วย นะคะทำให้ผู้คนเนี่ยรู้จัก คุณว่าอ๋อถ้าจะเข้าหาคุณจริงๆอ่ะนะคะ ต้องแบบมีข้อมูลที่ชัดเจนนะคะ มีความเกรงใจนะคะ ขอได้เท่าไหน ขอความช่วยเหลือได้เท่าไหนเขาจะรู้นะคะ ถ้าเกิดว่า เล่นแบบบ่จบจักเทืองเสียนะคุณบอกเลยคุณแบบตัดหางปล่อยวัดเลยอย่างนี้นะคะ คือช่วยคือช่วยถ้าช่วยแล้ว ยังไม่ดีขึ้นเนี่ยคุณสิปล่อย คนเหล่านั้นกลุ่มเหล่านั้นในลักษณะนี้นะคะ ที่ผู้คนภายนอกนะคะเกิดความยำเกรงคุณถ้าใช่ก็ไปต่อถ้าไม่ใช่ก็ ฟังไว้เป็นแค่ไกด์ไลน์ก็พอนะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ